ครับอยู่ช่องบ่าวบูม Channel คือเก่าเด้อนะครับผมมื้อนี้เช้าวันที่25เดือนพฤศจิกายน พศ2566ครับผมตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองนาไฮครับผมตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเรามาสอบถามราคากันนะครับเนาะพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อมาจากตัวนะครับ
ได้มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวตัวนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
ได้หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าแล้วครับผมและความสูงเท่าใดนะครับ
ร้อยยี่สิบ
อ๋อ
บวกลบ
อ๋อครับผม ประกันตำนี้วะครับผม
ประกันตำนี้ครับ ประกันตำนี้ทุกอย่าง
อ๋อ งั้นขอเบิ้งสภาพขานะครับครับ
อ่า ผิวดีหนังดีขาดีแข็งดี
ขากระแหงดี หางก็ดีนะครับผม
เออลูกสาวยกมงคลเด้อ
ครับผม มีใบมีหลอดบ่
ไปว่ามีไปว่ามีครับคนขับตัวมา
ครับ อ๋อครับผมถ้ามีคนมาสนใจสิเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
เปิดได้มือสองหมื่นสามหาร้อย
อ๋อครับผม
สองหมื่นสามพันห้าร้อยได้ต่อรองได้
ต่อรองได้ปะครับผม
ส่งฟรีเลย
อัน สองฟรีครับผม อันผมขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพ่ออย่าง
พอบอกเบนคุยงาม
พ่อบักเป็นหวยงามครับครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผม
ป้าต้นสวัสดีครับผม
ครับ
มื้อนี้เอามาจากตอนนะครับ
เอามาสองตัวครับ
ตอนนี้อายุจากปีหรือขึ้นจากเดือนนะครับ
เอาสองปีครับ
สองปีครับผม และความสูงเท่าไหร่นะครับ
ความสูงร้อยสามสิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้าครับผม ประกันตำนี้วะครับผม
ประกันตามนี้ทุกอย่างครับ
อ๋อครับผม อันผมขอเบิ้งน้ำขายนะครับผม อันถ้ามีคนมาสนใจเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้สี่หมื่นหาครับ
สี่หมื่นห้าต่อรองได้ครับผม
ครับ
นี่ขอเบิ้งหน้าตานะครับ นี่หน้าตาแก้มจ้ำนะครับผมอืมต่อรองมั้ครับผม อันผมขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดห้อยอะครับ
ไมตูนครับ
อยู่ใส่ครับผม อยู่บ้านใดครับ
น้องซ้อครับ
อยู่หนองมะซ้อครับผม
ครับ
อ๋อครับผมอ๋อตัวมันมันเด้อครับผมครับสวัสดีครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมจะลืมกดติดตามกดไลค์กด
ครับ
subscribe ครับผมและเป็นกำลังใจขอผม channel ทำเกียรติต่อไปด้วยครับผม ขอบคุณครับ